ที่สุดใน
เอาคู่เบิ่ง เจ้ามังกร ทองเอก อันนี้นกคู่ยาวครับ
มังกรทองครับตัวนี้
คู่บ่ลงเลย เอาให้เบิ่งมัน คู่ใส่กัน
มันยังไม่เห็นกันนะนี่
ได้ยินแต่เสียง
นี่ขนาดไม่เห็นกันนะนี่
ได้ยินแต่เสียง สวัสดีครับอาจารย์ ว่าจังได
โอ้ย
ข่าวข่าวคือว่าสิ แบ่งนกแบ่ง นี่บ่
แม่นครับ จำเป็นอีหลีครับ เลยต้องแบ่ง
ถึงข้าวจำเป็นเราก็ต้องแบ่งแหละเนาะเพื่อเอาเงินมา
เปิดแบ่ง ตัวเก่งของค่ายเลยนะครับ ตัวเก่งของค่ายเลยตัวนี้
ของค่ายเลยบ่
ตัวนี้ทองเอกครับ
เจ้าทองเอก
ดูเลยครับ ตัวนี้มังกรทองครับ
ตัวนี้มังกร เอามากตัวใดเลือกเอาครับผมเนี่ย เราจะแบ่งสองตัวเลย ตัวนั้นคู่ยาวสุดยอด เสียงหน่อยเห็นไหม
เสียงกลางของหอ
เจ้ามังกรนะ
ใช่
ตัวนี้ทองเอก
ทองเอกครับ
จะเลย200แล้ว
200บวกครับ
200บวก ตัวนั้นเด้
ตัวนี้150บวกครับ
ตัวนั้น150บวก ได้การทุกตัวเนาะ
โอ้ย มี
รับประกัน
รับประกันครับมีตัวนี้ทองเอกนี่มีกระเป๋าแค่2 ครั้ง
ฮะ
กระเป๋า2 ครั้ง ตอนที่ไปต่อก็ สาย5ที่ไปแข่งนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนนั้นครับ กระเป๋าครับ
กลับบ้านเปล่าๆนะ
นั่นแหละมีตอนนั้นแหละ
ต้องได้ทุกเที่ยว พอจะออก
อย่างน้อยก็ที่ไม่ได้กับตัวหนึ่ง
ทองเอกทองเอกแวงหลายปานไหน
หกเทาครับ
หกใบเท่า
ใช่ครับ
ตัวนั้นเด้
มังกรทองนี่5 ใบเทาครับ
มังกรทองห้าใบเทา
ไม่รวมส่งนะครับ
บ่ร่วมทรง
ครับไม่รวมส่ง
บอกเบอร์โทรให้เจ้าเด้อ
085ครับ
085
8299
8299
172ครับ
172
ครับ เอาที่คนแบบว่า พร้อมนะครับ ขอคนที่พร้อม เพราะว่าเจ้าของจำเป็น จริงๆจึงต้องเอาตัวเก่งของค่ายมาเปิดแบ่งครับ
อืม จำเป็นต้องใช้เงินแม่นบ่
ครับ
คันบ่จำเป็นก็ นิ่งเฉย <laughs> มันก็คือว่าล่ะทุกคน
ไม่ได้เปิดแบ่งครับถ้าไม่จำเป็น ตัวรักเลยครับ
รักจำใดก็ถึงคราวก็ต้องตัดใจ ค่อยหาเอาไม้มันบ่อึดดอกนก วางได้ท้องเอกเอ้ย พร้อมไปอยู่กับเจ้าของใหม่ละไป สู่บ่ลงอีหลีเด้
ตัวนี้เป็นลูก25นะครับท้องเอก แต่ตัวนี้ป่าร้อยครับ
ต้องเอกลูก 25 ลูกผสม
ใช่ครับตัวนี้ลูก 25
สิไว้แน่จังน้อยครับ
ตัวนี้ลูก25ตัวนี้ป่าร้อยครับ
ตัวนั้นปลาลอย หาใบเท่า
ตัวนี้ก็รับประกันหมานครับหมาน
ประกันความหมาน กำลังเอาเลยนก ผู้ใด กำลังมองหานก เล่นเด้อครับเด้อ
จวดครับรับรองว่าจวด
สนใจกับกิ่งกลางมา นี่ สองตัวนี่ ตัวนี้6ใบเท่า ตัวนั้น5ใบเท่าบ่รวมทรง เบิ่งโตนไว้ มีอ่างพร้อม
ตัวนี้ก็มีอ่างนะครับแต่อ่างหลง
อ่างหลงบ่
ครับ
เอาต่างโตต่างบ่ยอมกันเว้ย
ไม่ยุด ถ้ายุดไม่นี่ไม่มีการยุด
ผู้ใดกำลังมองหานก อยากได้นกไปเล่นไป นี่ผู้ที่บ่ทันได้มีนกต่อกะ กิ่งกลางมาเด้อครับเด้อ บ่ได้ไปทางใดผม
ไม่ได้ไปครับ
อยู่บ้าน
ใช่ พักผ่อนเมื่อคืนกลับดึก
<laughs> พักผ่อน กลับดึก
กลับมาเที่ยงคืน
จักนาทีเลย เอาให้เบิ่งอีกยกหนึ่งครับสู้กันบ่ลงอีหลี นกราคา 500 ราคาพันบ่มีบ่
ก็มีนั่นแหละ ถ่ายเลยในกรงอ่ะ กรงรวมอ่ะ
กรงรวม
หนึ่งใบแดง
หนึ่งใบแดง
ตัวละหนึ่งใบแดง นกคัดทั้งนั้นเลยครับ
ในกรงรวมนะ
ครับ นั่นแหละ มีแต่สวยๆ ครับ มีขาทำใส่ cable tie ไว้เรียบร้อย ใส่
นกเฉลยลาวกับแวงเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งมาเลือกเอา หนึ่งใบแดง คัดไว้เรียบร้อย
ครับ มีกระหม่อมแก้วก็มีนะครับ อยู่นั่นแหละ ในกรงนั่นแหละ
กระหม่อมแก้วก็มีอีก เสียงเอาไปลุ้นเอาเองหรือว่าจังได
ลุ้นเอาเองเลยครับ กระหม่อมแก้วอยู่ในกรง ไม่ค่อยเก็บครับ
เสียงเอาไปลุ้นเอาเองอะเนาะ เพราะว่าส่วนมากถืกเนี่ยบ่ค่อยได้ยิน มีแต่เจิดมาคู่ซื่อๆ แล้วก็เหยียบปั๊บเลย ส่วนมากนกมันเป็นนกต่อสายไฟครับ มันบ่
ถ่ายนก ถ่ายอีก FC จะได้ดู
บ่ลงเด้อนั่นบักหัน บ่มีลง เอาดีขนาด สนใจกิ้งก้างครับ ให้ด่วนเลย คู่ตาสวดวอวอ
เดี๋ยวขึ้นไอ้เบอร์โทรไว้ มีไหม ถ้าทำขึ้นไว้ข้าง
มี เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวจังใดก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อครับเด้อ โทรติดต่อพูดคุยกันเอาเอง
มังกรทองนะครับ เครื่อง 2,500 ครับ
เออ มังกรทอง 2,500
เครื่อง 2,500 นี่ 2,800 ครับ เครื่อง 2,800
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
จะเร็วกว่าตัวนี้หน่อยนึง
ลูกผสมครับ
ลูก 25
ลูก 25 จังใดได้กะ สนใจกะกิ้งก้างเข้ามาเด้อครับเด้อ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ